สนับสนุนโดย บริษัท ที พี ไอ โพลีน จำกัด มหาชน บริษัทบางจากปิโตรเลียม จำกัด มหาชน
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมหนูนาบงกฎศรีมังคลาค่ะต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการธรรมาภิบาลนะคะ ซึ่งเราพบกันเป็นประจำนะคะกับธรรมะดีๆนะคะในวันนี้ค่ะต้องบอกว่าวันนี้ค่ะหนูนาอยู่ที่ธรรมสถานเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่เก้า wat praram9กาญจนาภิเษกนะคะต้องบอกว่าเราก็เข้าสู่โครงการ สามเณรรากแก้วศาสนทายาทภาคฤดูร้อนกันไปแล้วนะคะ แล้วก็วันนี้ค่ะต้องบอกว่าหัวข้อที่จะมาสนทนาธรรมกันนะคะ ก็จะเป็นเรื่องราวของธรรมะจากสามเณรนั่นเองนะคะ ว่าสามเณรเมื่อเข้าสู่การบวชเณรกันแล้วนี่นะคะ ปฏิบัติกันอย่างไรแล้วสามารถจะนำข้อธรรมในการปฏิบัติมาดำเนินชีวิตอย่างไร และเป็นแบบอย่างหรือจูงใจให้กับคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ญาติพี่น้องอย่างไรกันบ้างค่ะ ทางรายการเราได้รับเกียรติจากพระวิทยากรในวันนี้นะคะ พระครูวินัยทรธนเดชธรรมปัญโยค่ะ ท่านเป็นรองผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาพระวิทยากร ประจำวัดสะเกศราชวรมหาวิหารค่ะ จะมาสนทนาธรรมกับเราในวันนี้ค่ะ ไปติดตามชมกันเลยค่ะ ตอนนี้คุณผู้ชมอยู่ในรายการธรรมาภิบาลนะคะ ต้องบอกว่าก็อยู่ในโครงการรากแก้วศาสนทายาทนะคะ wat praram9กาญจนาภิเษกค่ะ และตอนนี้เราก็อยู่ที่ธรรมสถานเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่เก้า wat praram9กาญจนาภิเษกนะคะ กับโครงการแบบนี้นะคะก็ต้องบอกว่าเราก็จะมาสนทนากับพระอาจารย์เกี่ยวกับหัวข้อของเพาะกล้าธรรมปลูกใจเณรค่ะ และวันนี้เราได้รับเกียรติจากพระวิทยากรในรายการของเรานะคะ พระครูวินัยทรธนเดชธรรมปัญโย ท่านมีตำแหน่งเป็นรองผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาพระวิทยากรประจำวัดสะเกศราชวรมหาวิหารค่ะ กราบนมัสการเจ้าค่ะ
ขอเจริญพรโยมพี่หนูนา
ค่ะ วันนี้หัวข้อนะคะ เพราะกล้าธรรมปลูกใจเณร
เพราะ
น้อย
กล้าทำปลูกในใจเณรโอเค
ค่ะ อ่าเพราะกล้าทำปลูกในใจเณรอ่าเมื่อเณรบรรพชาแล้วบวชเป็นสามเณรแล้วยังต้องเพาะอยู่
ปลูกในใจนน
เพราะอะไรเจ้าคะ
ในในลักษณะของการเพาะ เวลาเราจะอยากจะได้ต้นไม้เพื่อที่จะนำไปไปปลูกต่อ เราก็ย่อมจะเฟ้นหาเมล็ดพันธุ์ที่ดีๆ
เจ้าค่ะ
ฉะนั้นแล้วในการเพาะต้นกล้าในใจของเณรเนี่ย คณะพระวิทยากร ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องก็มาปรึกษาหารือในเรื่องของกิจกรรม
ค่ะ
ที่เหมาะสม ใน ทุกช่วงของ ของการใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ซึ่งเป็นสิ่งที่จำเป็นในเรื่องของกิจกรรม ที่คณะพระวิทยากรจะต้องให้ความสำคัญเพราะว่าการเพาะเนี่ยมันก็จะต้องดูความความเหมาะสมของของต้นกล้า
เจ้าค่ะ
บางทีเด็กคนไหนจะรับได้มากได้น้อยเราก็มาดูอีกทีหนึ่งบางทีก็ให้พี่เลี้ยงท่านไปกำชับในเรื่องของการห่มผ้า
ค่ะ
การให้ให้พรการถือบาตรการฉันข้าวในบาตร
อืม ค่ะ
คือสิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งใหม่ของเยาวชน
ค่ะ
ในในการเรียนรู้ของของเด็กแล้วก็การการที่จะต้องต้องต่อคิวเพื่อที่จะรับสิ่งของ การอยู่กับพระอาจารย์ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันเป็นวิถีชีวิตครับโยมพี่หนูนา
เจ้าค่ะ
เรากำลังจะสร้าง สร้างวิถีชีวิต ให้เนี่ยให้เป็นวิถีชีวิตของเด็กไปเลย สิบวันสิบห้าวันเนี่ย สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงในวิถีชีวิตได้ แล้วก็ที่นี่ก็ กำชับ พระอาจารย์พี่เลี้ยงสามเณรพี่เลี้ยงหรือแม้แต่พระวิทยากรที่จะต้องมาสอนก็ก็จะต้องส่ง เอกสารก่อนว่าส่งรูปแบบกิจกรรมก่อนว่ากิจกรรมท่านจะบรรยายอะไร
อา เจ้าค่ะ
รูปแบบกิจกรรมยังไง
ค่ะ
มีวัตถุประสงค์ยังไงสามเณรจะได้อะไรจากกิจกรรมของท่าน
อ๋อ
ก็ต้องใส่ใจถึงขนาดนี้
อ๋อ ถ้าเป็นเมื่อถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ย
ในการเพาะ
อาจจะไม่ได้อธิบาย
ซึ่งเมื่อ
เณรสอนเลยใช่ไหมเจ้าคะ?
ก็ ก็ก็สอนเลยนึกอะไรสอนก็สอน <laughs> มันจะเป็นลักษณะแบบนั้นแต่ว่าในการเพาะ
อ๋อเจ้าค่ะค่ะ
เพาะนี่ก็คือเอาสิ่งที่ดีที่สุด มอบให้กับ สิ่งที่มันเหมาะสมอ่ะ
เจ้าค่ะ
กับเด็ก และเยาวชนเนี่ยบางทีรูปแบบที่บรรยายของผู้ใหญ่มากเกินไปเราก็ต้องปรับ
เจ้าค่ะ
ปรับให้กับเด็กหรือแม้แต่ การนั่งฟังนานๆอย่างนี้มันไม่เหมาะสำหรับเด็กเพราะฉะนั้นเราก็เน้นในเรื่องของวิถีชีวิตฉะนั้นการเพาะต้นกล้าก็คือการเอาธรรมะเอากิจกรรมเอารูปแบบของโครงการนี่แหละ
ค่ะ ค่ะ
ในการเพาะ เพาะเพาะในใจเณรก็คือเอาลงไปในดินนี่แหละ
ค่ะ
สามเณรแต่ละลูกก็เหมือนกับแผ่นดินนี่แหละซึ่ง ก่อนหน้านี้ก็เคยอธิบายไปไปแล้วรอบหนึ่งว่าแต่ละคนแต่ละคนก็จะมี อัธยาศัยใจคอพื้นฐานจากที่บ้านมาแตกต่างกัน
ใช่ค่ะ
คือดินเนี่ยมันจะแตกต่างกันทีนี้เราจะปรุงดินนะ
ค่ะ อา
เรากำลังปรุงดิน
ค่ะ
เอา ที่โคลนเอามูลใส่ปรับดินให้พร้อมที่จะรับสิ่งใหม่ๆอ่า
เจ้าค่ะ
อย่างน้อยๆมาอยู่ที่นี่อย่างน้อยๆก็นอนตามเวลา
อา
อ่า
ค่ะ
เวลานอนตั้งแต่หัววันมันก็จะสดชื่น
ค่ะ
อ่าสดชื่นมันก็จะพร้อมกับการเรียนรู้อยู่ตลอดซึ่งอยู่ที่บ้านเด็กบางคนที่เป็นมสองมสามหน่อยก็เริ่ม
อืม
เริ่มมีพฤติกรรมก้าวร้าวแล้วนะ
อา ใช่ค่ะ ใช่
เวลาบอกให้เลิกเล่นเกมอย่างนี้ในการตอบโต้คำพูดกับพ่อกับแม่เนี่ยเริ่มก้าวร้าวแล้วนะ
ค่ะ
อ่าซึ่งเรา จะต้องเอาช่วงเวลานี้แหละปสามปสี่ปห้านี้แหละ ถ้ามหนึ่งมสองนี้ยากที่จะปรับได้
อืมเจ้าค่ะ
เพราะว่า มันเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านของวัยจะเป็นผู้ใหญ่ก็ไม่เป็น จะเป็นเด็กซะเลยก็ไม่เป็นมันกำลัง
ค่ะ
สงสัยว่าโลกนี้มันคืออะไร
อืม
ความรักมันคืออะไร
ค่ะ
ชีวิตต่อไปมันจะเป็นยังไงความสำเร็จคืออะไรมัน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 หาคำตอบตัวเองไม่ได้
แล้วก็รวมถึงบางทีเด็ก
เออ
ๆ รุ่นนี้อาจจะไม่เปิดรับอะไรง่าย ๆ ด้วยใช่ไหมเจ้าคะ
ใช่ใช่แล้ว
เพราะเขาเรียนรู้ด้วยตัวเอง
แล้วเขาเรียนรู้จากจากสื่อ
ใช่ค่ะ
จากคอนเทนต์ต่างๆ
ค่ะ
ที่เราไม่สามารถที่จะไปปิดกั้นได้เลยว่า สิ่งที่ควรเสพจริงๆเนี่ยมันคืออะไร
ค่ะ
เดี๋ยวนี้คอนเทนต์ที่เขาเรียกตลาดล่าง
อา
คอนเทนต์ขยะนี่เต็มไปหมดนะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้มันไม่ควรนะ
ค่ะๆค่ะ
หรือแม้แต่พฤติกรรมบางอย่างของเด็กปสามปสี่หนูเอาคำพูดนี้มาจากไหน
ค่ะ
เอาความคิดนี้มาจากไหนหนูไปดู หรือไปเชื่อ สิ่งผิดๆซึ่งธรรมชาติของคนเนี่ยอะไรที่มันไม่ดีเนี่ยมันจะไหลไปไปได้ง่ายมาก
ใช่ค่ะ
ง่ายมากกว่าการที่จะดึงมาสู่สิ่งที่ดีๆเนี่ยมันมันเป็นธรรมชาติของมนุษย์ที่
ค่ะ
ในแค่ความไม่ดี หรือพฤติกรรมบางอย่างที่มันไม่ดีเนี่ยครั้งเดียวแวบเดียวจำได้เลย
อา
แต่ความดีเนี่ยต้องรับตอบสนอง
ต้องต้องซ้ำ ๆ
ต้องเพาะซ้ำๆฝังลงไปซ้ำๆไม่ต่ำกว่าสิบหรือยี่สิบครั้ง
ค่ะ พระอาจารย์บอกว่าเด็กก็เหมือนดิน แล้วก็เด็กมาจากหลายที่ ก็แสดงว่าดินก็มีหลายประเภท
ถูกต้อง
แล้วก็เอาต้นกล้าลงไปใส่ เพื่อที่อยากจะให้ต้นกล้าเจริญเติบโตสวยงาม
ใช่ บางทีมันไม่
อา
ถ้าถ้าต้นกล้ามันไปถูกดินไม่ดีนี่มันก็ไม่ไม่ขึ้นนะ
อา ไม่ขึ้น แต่นี่
บางทีมันก็แคะแกรนนะ
ค่ะ นี้โยมก็รวมถึงอยากจะต่อยอดตรงที่ว่าเมื่อดินดีแล้ว ต้นกล้าลงไปแล้ว แล้วในการรดน้ำล่ะเจ้าคะ เราต้องใช้น้ำที่ไหน?
อ๋อต้นไม้ไม่ใช่ว่าจะปลูกแต่ละทีขุดดิน
อา
ได้ต้นไม้มาแล้วก็ปักแล้วก็ทิ้ง
ใช่ค่ะ
ให้เขาอยู่แบบนั้นมันก็ไม่มันมันก็ไม่ได้
ค่ะ แล้วน้ำตรงนี้มันจะเปรียบเสมือน
มันก็ไม่ได้มรรคได้ผลนะ
อา น้ำจะมาจากไหนดีเจ้าคะในการที่จะมาบ่มเพาะตรงนี้
อืม มันก็ เมื่อได้ปลูกแล้วมันก็ได้รับการดูแลต่อก็เปรียบเสมือนกับว่าวันนี้เรา ปรับดินให้แล้วนะ
ค่ะ
ต้นกล้าฝังดินไปแล้วนะ
ค่ะ
เราก็มอบ ยื่นต่อส่งต่อไปยังพ่อแม่ผู้ปกครองให้ไปดูแลต่อ
อ๋อ เพราะพระผู้คำเปรียบเสมือนน้ำ
เอ่อ พ่อแม่ผู้ปกครองก็เปรียบเสมือนกับน้ำกับอาหารกับอากาศกับสิ่งต่างๆที่จะเป็นเครื่องสนับสนุนให้เขาเจริญเติบโต
ค่ะ
อย่างรากลึกเป็นต้นกล้าพร้อมที่จะเป็นต้นไม้ใหญ่เผชิญกับแดดลมฝนได้ในสังคมต่อไปในอนาคต
ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่ว่าขุดดินแล้วปักลงไปแล้วมันจะโตได้ทันทีได้มรรคได้ผลมันก็ไม่ใช่
อา แล้วในการส่งเสริมศีลธรรมให้กับเยาวชน ศีลธรรมข้อไหนหรือการปฏิบัติอย่างไรที่เรียกว่าเป็นการส่งเสริมเยาวชนเจ้าคะ
ในพื้นฐานของการฝึกจริงๆก็คือในเรื่องของศีลห้า
ค่ะ
จะสังเกตว่าสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของเราเนี่ยเราจะมีศีลห้าบริบูรณ์นะ
เจ้าค่ะ
ถ้าศีลห้าพร่องหรือไม่เต็มบริบูรณ์มันมักจะมีแต่เรื่องเสียหาย
เจ้าค่ะ
บางทีก็อยู่ร้อนนอนทุกข์นะ
อา
โดยเฉพาะศีลก็ทรงก็สามอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ที่มันเป็นข่าวเป็นคงเป็นข่าวอะไรกันอยู่เนี่ย
เจ้าค่ะ
เราก็ลองดูว่าในในยามใดก็ตามที่มันบริบูรณ์ในข้อปฏิบัติของการไม่โหดร้ายไม่มือไวไม่ใจคดไม่พูดปดไม่หมดสติเพราะน้ำเมาเนี่ย
อืม
บางทีมันจะจะดูเป็นเรื่องน่าเบื่อเป็นเรื่องซ้ำๆซากๆแต่ศีลห้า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 ข้อแรกไม่เบียดเบียนข้อสองไม่ถือแต่ว่าดูเหมือนเป็นเรื่องพื้นๆแต่ว่าเอาเข้าจริงๆสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันเป็นเป็นหลักใหญ่ใจความของมนุษย์ที่ที่เป็นพฤติกรรมที่ที่เหมาะอย่างยิ่งในการที่จะนำมาส่งเสริม
ค่ะ ค่ะ
ไม่ว่าอยู่ในวัยไหนนะครับโยมพี่หนูนา
เจ้าค่ะ อ่ะ อย่างนี้เวลาโยมมองว่าจริงๆแล้วทุกคนที่เกิดมาเป็นมนุษย์มีศีลห้ามาตั้งแต่เกิด
ก็ต้องฝึก
แต่พระอาจารย์บอกว่ามันจะพร่องไป
ถ้า
ในแต่ละข้อมันอาจจะพร่องไป
บางทีบางทีพร่องไปเราก็มานึกดูว่าบางทีคนมันโทษโน่นโทษนี่โทษสังคม
เจ้าค่ะ อา
โทษโทษคนอื่นแต่ว่าไม่ได้มานั่งดูพฤติกรรมของตัวเองว่าสิ่งที่ตัวเองเนี่ยการกระทำคิดพูดทำเนี่ยที่มันส่งออกไปเนี่ยมันเป็นมรรคเป็นผลในการที่จะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตหรือไม่
อา ค่ะ
โอ้เงินเดือนไม่พอใช้ก็มีแต่เรื่องแต่ราวชีวิตทำไมมีแต่ปัญหาทั้งนั้นพอมานั่งทบทวนจริงๆอ๋อมันเกิดมาจากพฤติกรรมคำพูดของเราเองถ้าพิจารณาไตร่ตรองดูดีๆก็สมควรแก่เหตุแก่เหตุแล้วที่มันเป็นมรรคเป็นผลหรือเกิดเรื่องราวใดๆก็เพราะเหตุที่ที่เราพร่องไปในข้อปฏิบัติของของหลักปฏิบัติของมนุษย์นะครับที่เรียกว่าศีลห้า
ค่ะ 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 เดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะคะ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาค่ะ
ลองคิดดูนะถ้าลูกของโยมอยู่บ้านอยู่ช่องไม่ได้คือกลัวลูกลำบากกลัวมันจะวุ่นวาย
อืม
กลัวมีปัญหาโน่นนี่นั่นกลัวไม่อยากจะให้ลูกไปบวช
วันนี้วันพระมาช่วยไอเลือกชุดไปทำบุญที่วัดกันหน่อยดีกว่าค่ะ ถ้าใส่ชุดนี้จะเป็นยังไงนะ
พ่อ พ่อทำอะไรอ่ะ แม่ นี่ไม่ใช่พ่อหนู
บุญอาจจะกลายเป็นบาป
นี่ไม่ใช่พ่อหนูแม่
ถ้าสร้างกิเลสให้เกิดขึ้นภายในวัด ไม่สั้นไม่รัด เข้าวัดได้บุญค่ะ
อย่างน้อยๆอยู่กับพระอาจารย์เนี่ยหรือจะดื้อไปบ้างเนี่ยเดินผ่านพระอาจารย์ก็ยังมีคนกำชับว่าผ่านพระไปแล้วทำยังไงลูกโอ้ยหวัดดีครับ
อ๋อ ค่ะ ยังยกมือ
เออ คุยกับพระทำยังไงลูก
ค่ะ
ลองคิดดูถ้าอยู่บ้านเราทำอะไร
ไม่ทำค่ะ
กินนอนเล่นเกม
นอน ถูกต้องค่ะ
ห้าวันสิบวันและเด็กวนเวียนอยู่แบบนี้
อา
บางทีพาลูกไปห้างพาลูกไปเที่ยวพาลูกไปไปโน่นไปนี่แต่ว่า เมื่อเปรียบเทียบกับการมาใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ แม้ไม่ได้อะไรเลยแม้ดื้ออะไรเลยเนี่ย
ค่ะ
มันก็ยังน่ารักนะ
ค่ะ
ผ่านพระทำยังไงลูก คุยกับพระต้องทำยังไงลูกอย่างน้อยๆมันยังส่งเสริมอัธยาศัยให้ลูกเราเป็นคนน่ารักนะ
อืม ใช่ ๆมันมันเกิดความนอบน้อม
เนี่ยนะ เอาใช่ครับผม
ใช่ไหมคะ เกิดความนอบน้อม
แล้ว บรรยากแล้วอัธยาศัยนี้มันน่ารัก
ใช่ค่ะ
คนน่ารักไปไหนมาไหนรู้จักกราบรู้จักไหว้เนี่ยเจริญนะ
เจ้าค่ะ
ไม่ได้เป็นคนก้าวร้าว ลองคิดดูนะถ้าลูกของโยมอยู่บ้านอยู่ช่องไม่ได้คือกลัวลูกลำบากกลัวมันจะวุ่นวาย
อืม
กลัวมีปัญหาโน่นนี่นั่นกลัวไม่อยากจะให้ลูกไปบวชแล้วก็ให้อยู่กับแม่แบบนี้แหละ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าเกิดสิ่งที่เราได้รับ มันลูกของเรามันเกิดพฤติกรรมก้าวร้าวห่างจากพ่อจากแม่ไป ถ้าไปอยู่กับเพื่อนเขาก็อยากจะ มาเงกเอาอยู่กับครูก็มีพูดก็ไม่รู้ฟังมันก็มีแต่ความก้าวร้าว
อา ค่ะ ค่ะ
ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันเป็นการสร้าง เกราะในการป้องกัน
ค่ะ
ป้องกันลูกของเรา เวลาห่างห่างห่างจากกาย จากพ่อจากแม่ไปซึ่งลูกของเราก็จะเติบโตไปเรื่อยๆ แล้วทีนี้มาอยู่บวชเป็นสามเณรในครั้งหนึ่งได้ได้ใช้ช่วงชีวิตที่อยู่ในระเบียบวินัยตื่นตามเวลานอนตามเวลาแล้วเขาเห็นได้สัม บรรยากาศกับความรู้สึกเหล่านี้
ค่ะ
สมองมันก็จะบันทึกนะ จำว่าครั้งหนึ่งโอ้มันสดชื่นมันเบิกบาน
อืม ค่ะ
เวลาลูกโยมโตขึ้น ไปมหาลัย ไปอยู่ที่หอ อ่า แล้วมันจะตื่นไปเรียนทันไหมแม่ไม่มีแม่มาปลุก
อืมๆ
แล้วมันจะอ่านหนังสือให้เราไหมยิ่งโตขึ้นยิ่งเราเป็นห่วงอยู่ที่ไหนลูกพรุ่งนี้จะสอบแล้วมันก็ยังไม่สามารถควบคุมจิตใจตัวเองที่จะไปเที่ยวเล่นสนุกสนานสวนเสเฮฮา
ค่ะ
เวลาอยู่ ห่างห่างกายห่างใจของพ่อของแม่เนี่ยไว้ใจได้ไหม
อืม
เออเด็กบางคนห่างห่างจากพ่อจากแม่มาเนี่ยก็ลังแต่เอาเรื่องมาให้พ่อให้แม่เนี่ย
ค่ะ
นะ มันสำคัญโยมพี่หนูนา
เจ้าค่ะนะคะ
ครับ
พอมาพูดถึงตรงนี้แล้วนะคะ ก็จริง ๆ แล้วทาง wat praram9 เองก็มีโครงการในการจะสร้างโรงเรียนสามเณรด้วย
ครับ
นะคะ ซึ่งท่านเจ้าคุณเองก็มีที่ต่างจังหวัดที่วัดป่าคำเจริญ ก็เป็นโรงเรียนสามเณรด้วยนะคะ ในการพาเณรไป อ่า ธุดงค์ที่นั่น แล้วก็ทางวัดเองก็มีโครงการของโรงเรียนสามเณร ท่านมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวเรื่องการสร้างโรงเรียนสามเณรขึ้นคะ
ช่วยกันดูแลต้นกล้า
เจ้าค่ะ
สิ่งอื่นมากมายที่เราลงทุนไปก็เยอะแยะ ที่ไม่ได้เห็นผล สร้างถนนหนทางตึกโออาอะไรต่อมีอะไร เราก็มอง เราก็มองไม่เห็นว่ามันมันจะ มันจะเกื้อกูลต่อสังคมในระยะยาวมากน้อยขนาดไหน
ค่ะ
แต่การสร้างคนคนหนึ่งโดยเฉพาะคนที่ขาดโอกาสประการที่หนึ่งเนี่ยมันจะเป็นการลดปัญหาทางด้านสังคม เด็กห้าคนสิบคนที่มาจากวัดป่าคำเจริญนะโยมพี่
ค่ะ
ถ้าไม่ได้มาบวชนะโตขึ้นแล้วอยู่ในสังคมแวดล้อมเดี๋ยวนี้นี่ตามชนบทนี่ยาบ้านี่หาง่ายมาก
ใช่ค่ะ
ตามชุมชนต่างๆนานา เราไปเห็นชุมชนแล้วไม่ได้ชุมชนแล้วไม่ได้ชุมชนเดียวด้วย
ค่ะ
แล้วมันเกิดขึ้นทุกหย่อมหญ้าและเด็กของเราเติบโตมาท่ามกลางแวดล้อมแบบนี้กว่าจะจบปหกเมื่อก่อนนี่จบป
อืม
หกยังยังสามารถที่จะจะเอามาบอกมาสอนได้ตอนนี้แค่จบป หกเนี่ยบอกไม่ได้สอนไม่ได้แล้วนะ
ค่ะ
เพราะมันก้าวร้าวไปกับเรื่องของโทรศัพท์กันซะเยอะ
สิ่งแวดล้อมด้วยครอบครัว
ใช่เพราะฉะนั้นพระเดชพระคุณก็หมายมั่นปั้นมือว่าเด็กคนไหนที่มีมีความแกล้วกล้ามีมีความตั้งใจคือมาแล้วไม่คิดถึงบ้านก็ไม่รู้จะคิดถึงใครอ่ะจะคิดถึงแม่กับพ่อก็ไม่มีแล้วอ่ะ
ค่ะ
อาจจะคิดถึงยายก็ไม่ใช่ว่าจะอยู่กับยายแต่พอมาได้ได้อยู่ในสภาพแวดล้อมที่มีญาติมีโยม
ค่ะ
อุปถัมภ์ในเรื่องของการศึกษาการอยู่การฉันมันก็ทำให้ให้เด็กนั้นมีแรงบันดาลใจมีเป้าหมายชีวิตขึ้นโดยเฉพาะที่หลวงปู่ให้โอกาสตอนนี้ก็นับดูแล้วก็เกือบสามสิบรูป
เจ้าค่ะ
สามสิบรูปก็แต่ละคนก็ไปสัมภาษณ์ดูน้ำตาจะไหล
<chuckles>
เอออยู่กับใครอยู่กับยายพ่อไปไหนพ่อไปทางแม่ไปทาง
อืม
เอออยู่กับใครเอออยู่กับพี่ยายตายแล้วพ่อกับแม่ติดคุกอย่างเงี้ยแต่แต่ละคนนะโยมพี่ไม่อยากจะเล่านะเดี๋ยวมันดราม่าอีก
อืม ค่ะ ค่ะ <chuckles>
เออ
นะคะ ก็ส่วนหนึ่งนะคะในการที่มีโรงเรียนสามเณรเกิดขึ้น
ครับ
ก็อย่างน้อยก็เหมือนเป็นการให้โอกาสเยาวชนได้เข้ามาสู่ในการศึกษานะคะ ในการศึกษาแล้วก็อยู่ในการปฏิบัติธรรมด้วย แล้วก็ณวันหนึ่ง อ่า น้องๆสามเณรที่ได้เข้าสู่การบรรพชาเป็นสามเณรแล้วก็หลายๆรูปก็อยู่กันมาเป็นปีๆแล้วนะเจ้าคะ
ครับ
แล้วก็สามารถที่จะไปเทศน์ให้โยมฟังทั่วไปแล้วหัวเราะสนุกสนานนะคะ นี่ในการที่
อืม
เอ่อ สามเณรสามารถจะไปเทศน์อย่างนี้ได้จะต้องมาฝึกฝนมากน้อยขนาดไหนเจ้าคะ
ก็ได้เรียนรู้กับพ่อแม่ครูบาอาจารย์
ค่ะ
แต่ในการเทศในช่วงระยะเวลาช่วงสั้นๆก็เป็นกิจกรรมให้ให้เด็กได้ได้เป็นแรงบันดาลใจว่าอยากเป็นเหมือนพระอาจารย์แต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดคือการเรียนรู้การบ่มเพาะคือการเรียนไม่มีโอกาสใดที่ดีมากเท่ากับการเรียนอีกแล้วล่ะครับ
ค่ะ เจ้าค่ะ
ต้องเรียนเรียนเรียนอะไรก็ได้ขอให้เรียนอย่าเพิ่งไปทำอย่างอื่นเป็นเด็กเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ต้องเรียนเพราะการเรียนนี่คือโอกาสที่จะนำไปสู่โอกาสอื่นๆอีกมากมาย
อืม
แม้แต่เป้าหมายชีวิตหรือแรงบันดาลใจก็มาจากการเรียนต้องเรียน
อืม
ขี้เกียจยังไงก็ต้องเรียน
ค่ะ
แต่เด็กปัจจุบันนี้ไม่เรียน
ค่ะ
มสองมสามก็โดดเรียนไม่อยากจะเรียนแล้ว
อืม
เพราะมันเป็นพ่อบอกไม่ได้แม่บอกไม่ได้ไม่มีใครคอยกำชับก็แตกสารสั้นกระเซ็นเติบโตมาเป็นผู้ใหญ่ที่คุณภาพไม่มี
เจ้าค่ะ
ครับ
พระอาจารย์บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย เอ่อ เด็กๆบางคนไม่เชื่อฟังคุณครู เพราะบางทีคุณครูเหมือนแค่รับจ้างมาสอน
อืม
แต่บางทีอาจจะไม่ได้มีจิตสำนึกในการเป็นครู ไม่ได้ว่าคุณครูทุกคนนะคะ แต่เฉพาะบางท่านเท่านั้นที่บอกว่า
โอ้จิตวิญญาณ
จิตวิญญาณของความเป็นครูในยุคปัจจุบันบางทีเด็กๆไม่เชื่อฟัง
อืม
พระอาจารย์มองว่าเป็นเพราะอะไรเจ้าคะ
บางทีระบบการศึกษาของเราตั้งแต่ต้นเนี่ยบางที คนที่มาเป็นครูเนี่ย <laughs> ก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะว่าคนเก่งๆก็ไปเป็นหมอ ไปเป็นวิศวกร
อืม เจ้าค่ะ
น้อยนะที่คนเก่งๆจริงๆเนี่ยจะมาสอบเป็นครูอยาก
ในยุคปัจจุบันนี้ใช่ไหมเจ้าคะ
อยาก ใช่ แม้แต่ใน ในระบบของครูเนี่ยก็ ไม่ได้เอื้อให้ครูนั้นได้สอนอะไรมากดังที่ถ้าถ้าพูดถึงเรื่องครูคนที่เป็นครูนี่จะเข้าใจดี
ค่ะ
คนที่เป็นครูนี่ก็จะเข้าใจดีทีนี้ คนที่จะมาเป็นครูแล้วก็มีความสุขหรือทุ่มเทจิตวิญญาณเนี่ย ถามว่ามีไหมมี แต่บางทีมันก็อ่อนล้าจากระบบบางทีตั้งใจดีนะครูทุกคนอาตมาเชื่อเชื่อเชื่อมั่นว่ามีความตั้งใจดีอยากสอนอยากเห็น
ค่ะ
เด็กอยากเห็นลูกของเรานั้นเติบโตประสบความสำเร็จจึงทุ่มเทไม่ใช่สอนเพียงแค่หนังสือตามบอกตามสอนบางที โลกมันเปลี่ยนไป
ค่ะ
โลกมันเปลี่ยนไปยังไงบางทีจะไปจู้จี้จุกจิกเด็ก มันก็ไม่ใช่ว่าจะจะฟังเรา บางทีเกิดพฤติกรรมต่อต้านก้าวร้าวกับเรา
ค่ะ
ก้าวร้าวกับเรามาก บางทีเราก็เกิดความเหนื่อย เอ๋อไม่เป็นไรสอนเฉพาะในห้องเรียนออกจากนอกนอกห้องเรียนก็ชีวิตใครชีวิตมันหรือแม้แต่แก้ศูนย์แก้รอโดยเฉพาะเด็ก
อืม
จำนวนหนึ่งที่ไม่อยากเรียนไม่สนใจเรียนแต่ต้องให้ครูเนี่ยตามไปถึงบ้านให้แก้ศูนย์แก้รอขนาดนั้นก็ยังไม่มา
ค่ะ
อ่าพอจะจบจริงๆก็เอาพ่อเอาแม่มานั่งร้องห่มร้องไห้กับผอ.ซึ่งมีพฤติกรรมเหล่านี้ภาพเหล่านี้มีให้เห็นเกือบจะทุกโรงเรียน
เจ้าค่ะ
ครับ อันนี้ส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งก็รักลูกเหลือเกิน แล้วก็ส่งเสริมให้ลูกเรียนเรียน โรงเรียนก็ให้เรียนออกจากโรงเรียนมาก็เอา
ก็ให้เรียนอีก
เอาไปเรียนอีกเรียนเสริมอีก
ค่ะ
เรียนเสริมอีกกลับไปที่บ้านเนี่ย หัวนี่ปวดหมดเลยนะ
เครียดค่ะ
เออตึงไปหมดเลยนะ
ค่ะ
เอออันนั้นบางทีมันความสมดุลความเหมาะสม ไม่มีและนี้เด็กที่เรียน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 บางทีเวลามาเรียนกลับเป็นเวลาว่าง
อืม
เพราะอะไรเข้าห้องเรียนอ๋อ เคยเรียนแล้ว ครูสอนไม่ถูก
ค่ะ
อ่าส่วนมากจะเกิดขึ้นกับโรงเรียนดังๆ
อา ก็เลย ไม่เชื่อฟังครูเพราะรู้เยอะกว่า
เออมันไม่เชื่อฟังครู รู้เยอะกว่าไปเรียนมาแล้วครูสอนผิด
ค่ะ
อืมครูสอนผิดสอนผิดครูสอนผิดก็เลยกลับกลายเป็นไม่ตั้งใจเรียน เออมีพฤติกรรมครูก็ไม่สนใจเพราะว่าเออเด็กคนนี้มันไปเรียนพิเศษมา
อืม ค่ะ ค่ะ
อ่าไปเรียนพิเศษมามันมันรู้ของมันอยู่แล้วก็ไม่ต้องไปตามอะไรกับมันมาก
อืม ค่ะ
เออ เป็นแบบนี้ก็เป็นเป็นเป็นส่วนหนึ่ง อืม
ก็จะไม่เหมือนในสมัยยุคที่โยมเรียน <chuckles> นะคะโอ้โฮ
เออ
อันนั้นคือแบบว่าคุณครูนี่คือเราทุกวันนี้ยังต้องกลับไปกราบครู
มัน อืมถ้าไปยกถ้าไปยกตัวอย่างเวลาไปเจอกับเด็กหรือคนที่วัยในยุคนี้สมัยนี้แล้วเราไปยก
<chuckles> ค่ะ
บริบทของสังคมสมัยเรามาเนี่ยมันรับไม่ได้นะมันนั่นมันสมัยของพี่นั่นสมัยของครู
ค่ะ
เอามาใช้กับผมไม่ได้แล้วในยุคนี้สมัยนี้ยุคนี้มันเปลี่ยนไปแล้วเนี่ยเขาจะพูดแบบนี้เลยนะ
อา มัน มันเหมือน หน้าที่ใครหน้าที่มัน
อืมหน้าที่ใครหน้าที่มันเพราะฉะนั้นมันเปลี่ยนผ่านหมดแล้ว
เจ้าค่ะ ค่ะ
รวดเร็วเปลี่ยนแปลงแทบจะปรับตัวไม่ทันเลยอ่ะ
น่ะค่ะ โยมถึงมองว่าในการที่มีโครงการรากแก้วศาสนทายาทเกิดขึ้นเป็นการบ่มเพาะต้นกล้าในใจเณร นั่นคือว่าถ้าเยาวชนทุกๆคนมีโอกาสได้เข้าสู่การบรรพชาเป็นสามเณรกัน
อืม ครับ
อย่างน้อยเป็นการบ่มเพาะจิตใจของเด็กๆ ของเยาวชนว่าเมื่อคุณเติบใหญ่ขึ้นไป อย่างน้อยคุณยังได้เคยมาอยู่ในที่แบบนี้
เราเองก็เติบโตจากท้องไร่ท้องนานะโยมพี่หนูนา
อืม ค่ะ ค่ะ
ก็ไม่ได้ว่ามีใครจะมาบอกมาสอนหรือมาจ้ำจี้จ้ำไชมันก็เป็นวิถีชีวิตเรียนก็ไปเรียน
ค่ะ
ถามว่าเรียนเก่งมันก็เรียนไม่เก่งหรอก แต่ว่าพอไปอยู่ในระบบของการศึกษาเราก็เรียน เรียนเติบโตมาออกประถมหกมาก็มาบวชบวชก็เรียนไม่ได้คิดอะไรมากก็เรียนแต่หารู้ไหมว่า ช่วงเวลาที่ผ่านมานั้นมันได้บ่มเพาะของเราพอมาถึงจุดนี้เวลามองย้อนหลังไปเราเห็นว่านั้นไม่มันไม่เหมาะอันนี้มันไม่ถูกบางทีเอ๊ะทำไมคิดแบบนั้นนะเอ
อืม
อบางทีนี่มันเป็นภาวะของความเป็นผู้ใหญ่ทำให้เรามองสังคมแล้วก็สามารถกำหนดทิศทางการกระทำคำพูดของเราหรือการตอบสนองต่อบริบทสถานการณ์ใดสถานการณ์หนึ่งอ๋อมันมาจากการล้มลุกคลุกคลานจากท้องไร่ท้องนา ไม่เหมือนปัจจุบันนี้นะ
<chuckles> ค่ะ
ถ้าปัจจุบันนี้แล้วมีคนมาเทศมาสอนมาอะไรเนี่ยตั้งแต่สมัยอาตมายังเป็นเด็กนะ
ค่ะ ๆ ๆ
โอ้ยน่าจะไปไกลกว่านี้แล้วล่ะครับไม่เป็นเจ้าวาดหรือเจ้าคุณอะไรหรือไม่ก็จะเป็นนายกนายกอะไรไปไปกันใหญ่แล้วนะ <laughs> อืมขนาดนั้นนะเจริญพร
เจ้าค่ะ <laughs> เจ้าค่ะอา ก็ช่วงนี้ค่ะ เจ้าค่ะ นี่ก็หมดเวลาของรายการแล้วค่ะ
มันเจริญพร
พระอาจารย์ค่ะ ก็ต้องทางรายการก็ต้องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงสำหรับในธรรมะดีๆสำหรับวันนี้ค่ะ กราบขอบพระคุณเจ้าค่ะ
เจริญพรสาธุ
ค่ะ วันนี้หมดเวลาของรายการธรรมาภิบาลแล้วนะคะ เชื่อว่าหลายๆท่านก็ได้ข้อคิดและแนวคิดในการดำเนินชีวิตทางธรรมได้นะคะ ก็วันนี้ดิฉันหนูนาบงกฎศรีมังคละและทีมงานลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีค่ะ
เจริญพร